หมูเด้ง อืม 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 สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนวันนี้มาอยู่กับช่างอ้อนนี่คือเราครับมาครับพี่น้องวันนี้พามากินก๋วยจั๊บนะครับผมได้เป็นเมนูก๋วยจั๊บมาพุ่นนะนะครับถุงบักใหญ่เลยนะครับเนาะมามามาเริ่มไขกันเลยบัดนี้ครับมันเลิกงานมาครับนะครับพี่น้องวันนี้ก็เลยแบบบ่ได้ซื้อครับบ่ได้ซื้อแนวมาเฮ็ดกินนะครับกินเลยเลยแวะแบบซื้อกินเอ่อเอาก๋วยจั๊บนี่แหละครับง่ายๆ อ่ะเดี๋ยวลงเทเบิ่งเลยครับผมบ่ฮู้ว่ามันสิหล่นถ้วยบ่โอ้นะครับได้บักหลายนึงพี่น้องถุงบักใหญ่เลย โอ้โอ้ อืมเอาเอา ป๊าดนะครับพี่น้องเต็มถ้วยพอดีนะครับเนาะ เดี๋ยว โอ้ย นะครับเฮ็ดจังได๋สิคนได้บัดนี้ นะครับ นะครับใส่ น้ำตาลลงไปครับ อ้าว อ้าวส่ำนี้พอครับ อ่ะใส่พริกลงไปครับพี่น้องอ้าว น้ำปลาครับ อ่ะ พอ บักนาวผมใส่เป็นบักนาว บักนาวสดนะครับพี่น้อง จังสิสมๆแบบหอมๆนะครับบักนาวนี่ เอา พอ นะครับสามตอน เดี๋ยวคนเบิ่งครับพี่น้องมาเนี่ย นะครับ อืมนะครับเต็มถาดเอเล่ มามามาบัดนี้ครับพี่น้องนะครับแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้ครับพร้อมลงมือแล้วได้บัดนี้ อ๋อ มีไข่นะครับพี่น้องนี่ไข่ <laughs> กระดูกหมูนะครับได้มาหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็มี หมูเด้งนะครับมีเลือดมานะลงมือเลยแล้วกันนะครับพี่น้องมาได้มาได้บัดนี้ครับ โอ้เลิกงานมาแบบ <coughs> หิวข้าวมาเนี่ยบ่ต้องให้ยังกินครับ อืมขอทาครับแซ่บ โอ้โอ้ แบบเต็มถาดครับพี่น้องนะครับมามาเพิ่งว่าผมสิกินเบิดบ่นะครับ เบิดบ่น้อนะครับ อืม อืมเลือด อืม เอามาห่องสิดอกนะครับมาว่างไว้มันงามคือ ซิมเหมือนกันนะครับ เข้ากันบ่ อืม อืม เข้าท่า ฝนมันตกนะครับพี่น้องมื้อนี้ <coughs> ตลาดเพิ่นก็บ่ค่อยมีของนะครับฝนมันตก ตกช่วงคนสิเข้างานเลิกงาน อืม หมูเด้ง อืม ได้ได้หมูยอนำครับพี่น้องนะครับ ได้หมูยอครับ อืม ขอทา กระดูก โอ้โอ้โอ้ เป็นตาแหนได้บ่ล่ะพี่น้องนะครับ มาแบบ ชุดพนักงานก็ยังบ่ทันได้ถอดอยู่ครับนะครับมาทั้งชุดเลยมื้อนี้ อืม อืมนี่ก็พักหนึ่งขอทาด้วย อืม ไข่ กับหมูหมูเด้งนะครับ สดใส่น้ำกันเลย อืม ผักตาม ขออนุญาตใส่มือนะครับพี่น้องนะครับ ถ้าพอใส่มือมัน มันสว่างฮะ อืม เอา แซ่บไปเลยพี่น้องนะครับ ลงคลิปรอบก่อนหนึ่งต้มเองนะครับ รอบนี้ซื้อเอา ก็แล้วแต่เวลานะครับนะบางทีมันมีเวลาเฮ็ดกิน นะครับก็เฮ็ด บางทีมันบ่มีเวลาเฮ็ดเท่ากับนี่แหละครับพี่น้องซื้อเอาง่ายๆ นะครับ รวดเร็วขึ้นกัน มีตัวเหนือขึ้นกันได้พี่น้องโอ้ อืม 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 จากตอน โอ้โอ้โอ้ อืม เป็นต้มไม้แบบเปื่อย นะครับเปื่อยเลย อืม อืม แซ่บนะครับพี่น้อง ฮ้อนพร้อม อืม พอนะครับพี่น้องแซ่บ เอา ก็เรียบร้อยไปนะครับพี่น้องมื้อนี้สำหรับเมนูไอ้ง่ายๆนะครับเอามากิน นะครับฝากพี่ฝากน้องยามมื้อแลงนะครับผมเพิ่งเลิกงานมานะครับแวะซื้อเอาไอ้ต้มก๋วยจั๊บมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวนะครับพี่น้องกินเมนูแบบง่ายๆ อ่าฝนมันตกน้ำนะครับพี่น้องมื้อนี้ไปแวะตลาดมันบ่มีหยังนะครับเนาะฝนมันตกก็เลยเอาเอาก๋วยจั๊บนี่แหละมากินนะครับสู่พี่สู่น้องยามมื้อแลงนะครับเนาะกะ คือเก่านะครับพี่น้องก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติที่ตามรับชมนะครับโดยดีเสมอมานะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับต้มก๋วยจั๊บนะครับฝากพี่น้องนำนะครับเบิ่งแล้วถ้ามักหรือว่าถึงใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อครับพี่น้องนะครับผิดพลาดประการใดมื้อนี้ก็ขอโทษขออภัยหรือไว้ณที่นี้นำคือเก่าไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับมารอเบิ่งว่าสิเป็นเมนูอหย่างเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนละครับสวัสดีครับ